บทสวดจุลชัยยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสา รัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสิเทวานารายปารเมสุลา สิทธิพมาจอินทาจจตุโลกาคัมภีรักกาสมุตตาภูตุงคังคาจสพมะทยประสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณีธรณีอุตถิอุตถีนาทีนาทีชยชยคะคนละตนละนิสัยในไรแสเสนเนเมรุราชพลนรชี ชยชยคัมภีรสมพีนาเคนทนาคีปีศาจปูตการีชยชยทุนิมิตตาโลคีชยชยสิงคีสตธานามุขชา ชยชยวารุณมุขสัตตาชยชยจำปาทินาคกุลคันถกชยชยขจคนนตุลงสุกลภุชงสีหพยคทีปา ชยชยวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนารีปุณสุทธินรดี ชยชยสุขาสุขาชีวีชยชย ธรณีตะเลสทาสุชัยยาชยชยธรณีสันตินสทาชยชยมังคลาลัญญาภคเว ชยชยวรุณยักเขชยชยลักเสสุรภุชเตชา ชยชยพเมนทคนาชยชยราชาธิราชสัจชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชยชยมเหสุโลอโลหรินเทวาชยชยพมาสุรโข ชยชยนาโควิรุณโกวิรูปโขจันทิมาลวิอินโทจเวนะเตโยจักโกเวโรวโรปิจะ อคิวายโยจปาจุนโหกุมารโรตตาลตะโก อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสาอาทายโยอิสิโนสาวกาสภาชยตามโมภวันตุเต ชยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสติภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุชยมังคลัง ชยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารสาจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาพัมมคณาเมสิโน ชยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารสาจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถา อินทคณาเมสิโนชยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารสาจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณาเมสิโนชยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารสาจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปันนคณาเมสิโนชยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารสาจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถานาคคณาเมสิโน ชยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารสาจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสพัมมคณาเมสิโน ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาทังสุหุติตังสุขโนสมโหโตจะสุจิตถังพัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิติเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตเตปทักขิเน เตอัตถรัตถสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสหสัพเพหิยติภิ สุนันตุพลโยเยเทวะสมิงธานีอธิกตา ตีขายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา ลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินะสาสนัง ยากาจิปัตตานะเสตัง สัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตะกะเลปวสันตุวสังวสาวลากาโลคาจุปัฏฐาวา เตสังนิวาเรนตุจัสสปทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติ เชตวเนอาณากปินทิกัสสะอาราเมตันตโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติพทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจันโสสุงภควาเอตทโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตวาสหธรรมทิตตา ธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อจิคติเทเสติปัญญาเปติปัตเปติวิวารติวิภัชติอุตตนิกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัตเปติวิวารติวิภัชติอุตตนิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตา สัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติ อภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัตเปติวิวารติวิภัชติอุตตนิกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปล อตีตังนานะวาคะเมยะนัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและพึงและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะติตัมปะหีนันตังอปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อสังหิลังอสังกุปังตังวิธามโนภูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมตันทิตังตังเวภัตเทกโรตัตโตติ สันโตอจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจกเวขณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเราว่าตัวตนของเรา อทุวังชีวิตตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังวรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแน่แท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเนนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนขันปราศจากวิญญาณ ฉุดโถอันเก่าทิ้งเสียแล้วอธิเศษสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มาริงสุจะมริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเทวหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุพลโยเยเทวะอัสมิงทาเนอธิคตาติคายุกาสตาโหนตุ สุขิตาโหนตุทุกขาปมนตันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมนตันตุสัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมนตันตุ สัพเพอายติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมนตันตุสัพเพปิสาสัพเพ ยขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมนตันตุ สัพเพอาจาริยุปัจฉายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมนตันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมนตันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมนตันตุ สัพเพสามัตตินังสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปัตติทานะคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธรรมทานเนนะภวันตุภูชิตาโสติกลุนเตตะวิหารมันทะเลเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสลาสัปปานาภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัตโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสาการตุสังขยังธาตุจิรังสทังธรรมโมธรรมทราจะปุคลา สังโฆโหตุสมโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัตตโมสัพเพปิ ธรรมจาริโนวุธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสนาโหนตุสัพเพหิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกะเลเทวปวัสตุ วุฒิภาวายสัตตนังสมิทธังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตชังนิจังละคันติปุตตกัง เอวังธรรมเมนะราชโนปะชังละคันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาปยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสพเพปิปานิโน เอตวตาจะอาเมหิสัมปตังปุญญสัมปทังสพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปัตติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายะศีลังละคันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคาจันตุเทวตาคตา สุมังคละคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนันตยังพลังอนันตานันจะเตเชนะละขังพนมิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนันตยังพลังอนันตานันจะเตเชนะละขังพนมิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอนันตานันจะเตเชนะละขังพนมิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอนันตานันจะเตชนะละขังพนมิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานุสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสรรพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพร้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ